สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM ครับผมต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับทุกคนเซิร์ฟเดิมที่เคยเล่นนะครับมันเน่าไปแล้ว <laughs> ก็เลยหาเซิร์ฟใหม่เล่นครับแล้วก็ได้เซิร์ฟที่เขากำลังเปิดใหม่พอดีแจ่มเลย เอาเรื่อง ดีหนึ่ง
ไว้
แปด ผมกำลัง ลงที่บังเกอร์อ่าพี่เราจะ
อย่างเดียว
สร้างบ้านตรงไหน
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
โอเค โอเค โอ้โหมาถึงก็บังเกอร์เลยอะครับ สุดปะล่ะครับ มาถึงก็บังเกอร์เลย กระสุนวางเต็มเลยอะ เอ้า ได้ล็อกเงินเฉย แมกกาซีน เอ็ม เก้า ซอมบี้มาหาอ้วแล้ว มาดิ รู้จักหอกหินไหมไอ้น้อง โหถึกว่ะ ถึกเกิน จะเข้าบังเกอร์ได้ไหมเนี่ย
ทำไมครับ
ซอมบี้ถึกมาก หอกหินยังทำอะไรไม่ได้เลย หรือว่ามันเบาอยู่แล้วว่าหอกหิน แทงสิบทีอ่ะ โอ้โหไขควงสามสิบแปดอัน ล็อกปิกอีกห้าอัน รวยเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า ซอมบี้จะตีตายก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยเริ่มมีประสบการณ์แล้ว ไม่ตายหรอก ไม่โดนยิงนะ เข็ม ถุงมือ ชึบ ขวาน ทิ้งไปอันเนี้ย ใช้ขวานดีกว่าหอกมั้ง หรือเปล่าวะ จะดีกว่าหอก อยู่ข้างในนี่ตัวหนึ่ง แทงเข้าไป อืม อืม ไม่แรงเลย ขวานดีกว่า จามหน้าเขาอืม ขวานยังแรงกว่าเลย ตัวใส่เกราะ ประตูหนีบเหรอ อ่า เรื่องของนายนะ หนีบนั่นแหละ <laughs> แล้วแต่นะไอ้น้อง เอาบาก อ่า จบเลยประตูหนีบ มาดิ เฮ้ย เออว่ะขวานมันแรงว่ะ แรงกว่าหอกเยอะ สวัสดีครับ มีคนไหมครับ โอ้ซอมบี้มัน ซอมบี้ใส่เกราะมันสวนได้เลยนี่หว่า สวย ฮ่า <laughs> ไม่โดนเว้ยไอ้น้อง เรียนมาใหม่นะ เสียผ้า โอ้โห ไข่ควงอีกสามอัน ของจะ drop ขนาดนี้นะ แป๊บเดียวรวยอะ่ะ ล็อกเหล็ก ยาแก้ปวด กาว เสื้อผ้า ไม่เอา นี่เสื้อทหารละ นี่แต่เสื้อผ้าทั้งนั้น มา โอ้โหสามตัว จะลวก มาดิกลัวที่ไหนละเฮ้ย อืม เปิดให้มันเข้ามาทีละตัว สี่ดิ เยอะเกินปะ เยอะเกินไป ฮ่าฮ่า สเต็ปมีเว้ย ล่อมาตีทีละตัว แตกเป็นหนึ่ง มา เออ ไม่โดนเลย มานี่มา จุก สวย ตามมา ปิดประตู อ้าวไม่ได้วะ อืม อืม อืมเออ มาดิ สองก็สองสิเว้ยเฮ้ยประสบการณ์กูมีไอ้ <laughs> เฮ้ย
ได้ยิน ได้ยินเสียงมันโดนแอดมา
นี่ไง เออ นี่ไง วู้ บอกแล้วไม่โดนตบเลยสักแผลนึงเห็นว่าโอ้โหโคตรเทพเลย เขาเรียกว่าฟุก
พี่ได้ยินเสียงมันโดนไหม
โดรนเอดมินเหรอ
อาจจะน่าจะใช่
เกาะกันแทง กระสุนจุดสี่ห้าสโมก ตอนนี้ต้องการกระเป๋าครับ ไม่ต้องการอะไรเลยตอนนี้ ว้าว จุดสามแปดขี้สนิมอะ ไม่เอาเดี๋ยว น็อตยังไม่เอา ยังได้ใช้เสียม ลูกคอสโบ ดินปืน เก้ามม กระสุน ไนท์ ของดีอะครับ
ของเยอะ
แมกกาซีนก๊อกน้อยก่อน ดินปืน พุแฟร์ จุดสี่ห้า
อ๋อได้เยอะจัง อิ่มเลยมั้งน่ะ
กระสุนลูกซอง จุดสามแปดอีกแก ปืนน่ะปืน ในวิชั่นเจ็ดเคหากระเป๋าก่อน แมกกาซีน เอ็ม เก้า เสื้อทหาร หมวกอีโม่งไม่ใส่เว้ย
ซอมบี้
ว้าว หมวกคอมแบทหมวกคอมแบทกับหมวกทหารไม่เอาหมวกคอมแบทมันคือหมวก
ซอมบี้เยอะ โอ้คุยด้วยไม่คุยด้วยเออ
คลาสเริ่มต้น
ซอมบี้ตบผมโคตรแรง
งอนแล้ว
อะไรนะพี่
บอกเลย
คุยด้วยไม่คุยด้วยงอนแล้ว
บอกเก็บเสียง เอ เค
ไม่เล่นแล้ว
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วสโมก
ขายความทิ้งแล้ว
เกิน เต็มปีห้า
งอนแล้ว งอนแล้วขายความจริงแล้ว
เว้ย เฉยวิ่งมาไงเนี่ย วิ่งมายังไงอีก มาดิ คนมีประสบการณ์นะครับ อ่า ถ้าไม่เจอขวานี่อาจจะตายได้ณจุดจุดนี้เลย ริ้วจัด หมวกทหาร ทำไมมันเป็นลายนี้วะ ขอละกัน ฮ่าฮ่า รวย ดินปืน ซอมบี้ถึกมาก
ไม่ผมหาห้องไม่เจอวะ
เฮ้ยต้องเจอดิ จุดสามแปดว่าแต่ ไม่เอาดีกว่า ผมเชื่อผมจะจะต้องได้ปืนดีเพราะว่าผมมีไขควงอยู่สามสี่สิบอันแล้วก็ lockpick อีก ห้าอันนะจุดจุดนี้ ฟาร์มเลย โอ้เก้ามมจอกเกาะไม่เอา น็อต ดินปืน มันไม่มีกระเป๋าสักอันเลยเหรอวะ ฮะ
โอเค
กระเป๋าไม่มี
เสียงแอดมินมา
ทาดา
เสียงเสียงโดรนบินอะ มันมีโดรนบินเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าผมได้กระเป๋าแล้ว <laughs> อะไรมันจะรวยขนาดนี้วะเนี่ยจุดสี่ห้าสามสิบนัดขอบพระคุณครับ ผมจำได้ว่าผมเก็บ night vision ได้เยอะมากเลย ว้าวไฟฉาย เอสวิล ปะ ไหนอยู่ไหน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 ผมเอาไปขาย เยอะอยู่นะ magazine ใน พี ห้า เอาก็ได้วะไหนก็มีกระเป๋าแล้ว Smoke เก็บเสียง เอ เค เอส ว้าว
มันดูอะไรอ่ะ
รวย เฮ้ยเดี๋ยวเอาปืนมาใช้ดีกว่า ติดตัวไว้ ตัวเลขสาม เมื่อกี้เป็นจุดสามแปดไม่ใช่เหรอวะ สี่นัดจำได้
ให้พละกำลังความแข็งแกร่งในพวกพี่ไอ้นี่ไหม ได้เพิ่มได้ลดไหม
ผมเพิ่มนะ
ผม
เพิ่มอะไร
ผมลดผมไม่ให้มันอ้วน
<laughs> เฮ้ย ผมเอาอย่างละครึ่งอ่ะเฮ้ย
ที่นี่เหรอ
magazine ก๊อกขอบคุณครับ ขอก๊อกไปสิครับ รู้ตัวที่ผมรวยมากอะเอาจริงนะ โอ้โห จุดสามศูนย์แปด จอเกาะ จุดสี่ห้า ไม่เอา เจ็ดจุดเก้าสองห้าเจ็ด ปืนอะไรวะเนี่ย เอาของที่จำเป็นก่อน มา ได้เวลาไข ตู้แรก ทาดา วี เอช เอส ว่ะ หอกทิ้งไป <laughs> ไม่สำคัญนะเองอะ คีย์การ์ด ดี สี่ เอาเรื่อง ไปจุดที่สอง เปิดเข้าไป โอ้โห ไม่เอาอ่ะปืนพกอ่ะ โอ้โห ไม่เอาพกสิ อันต่อไป ทาดา ลูกซอง กระสุนเยอะอยู่นี่หว่า ลูกซองอ่ะ ไม่ได้เก็บมาเลย สภาพก็ดีอยู่นะ หิวนี่หว่า เอ็ม อาร์ อี ย้อมใจไป โอ้โห โคตรรวยอะครับ บอกเลย สรุปเราจะสร้างบ้านที่ไหนเนี่ยพี่ ฮัลโหล
บี
บี ไหนดี เอา C ไหม
ซีเหรอ
C เอาใกล้ๆที่ขายของหน่อยอ่ะ ทาดา โอ้โห เอ็ม เก้า มาเอาก็ได้ เอ็ม เก้า อ่ะ ไม่เก็บแม็กมาป่าวะ เก็บมาอยู่นี่หว่า แต่ เอ็ม เก้า มันเป็นลูกเก้าอะดิ ใช่ปะวะ ลูกเก้าดันไม่ได้เก็บมาเลย จะตายคารูปะเนี่ย ซอมบี้อยู่ข้างหน้าด้วย อันนี้ลูกเก้า ลูกเก้า โอ้โห my god มาเอา เอ็ม เก้า มา กระสุนไม่มีแฮะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวันนี้ กระสุนลูกซองก็ไม่ได้เก็บมา สวยและ ซอมบี้อยู่หน้าประตูเลยตอนนี้ ขวานก็ได้วะ กี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวก็พอบวกครับ อืม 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 แตกไปดิ เออ มาอีกตู้หนึ่ง
โอ้โหผมอยู่โซนไหนวะเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวของดีอะครับ <laughs> แมกกาซีนเอดับ ของมันดีอะครับ เก็บไป เอ ดับเบิลยู พี ด้วยนะประเด็น กระเป๋าเอ้ย อันไหนเยอะอันไหนเยอะกว่ากันวะเนี่ยยุทธวิธีกับกระเป๋าเป้เท่ากันเปล่าวะ
จบเลย โอ้
อยู่นะ
เอ สี่ ไอ้สัตว์
สภาพ <laughs> โอ้ยุทธวิธีเยอะกว่าวะ ไม่เป็นไรไม่เอากระแจะ ดินปืน จุดสี่ห้า
อยู่ตรงไหนของ เอ ซี อ่ะ พี่ก็
อยู่นำสามเลย
ไกลอยู่เนาะ
หมู่บ้านอะ
ไกลอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้โหลดแมกกาซีน
เราจะไปอยู่ไหนกัน
อืม ได้หมด
อยู่ บี สี่ ไหม
บี สี่ ได้
บี สี่ นำแพทห้า
บี สี่ นำห้าเหรอ ขอดูแป๊บ ตรงกลางเลยนะ
ใช่
ใกล้เมือง
มันจะมีป่าอยู่ใกล้บังเกอร์สองที่เลย มีบนกับล่าง แล้วก็ บี สาม ด้วยบังเกอร์
อือฮึ คีย์การ์ดนี่มันขายได้ป่าวะเนี่ย
อยู่ไหนนะ บี ซี อ่ะ
ใช่พี่ บี สี่ นำห้าเลย สร้างบ้านนะ เฮ้ย เจอรถไอ้สัตว์
เอาเรื่อง
เฮ้ย รถไม่มีประตูไอ้เหี้ย
อ้าว
ไม่มีเครื่องได้ไหม
มีเครื่องปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน จ้าเอมีเครื่องด้วย
ของดีปะ
ไอ้ ล้อครบ อ้าว สัตว์
เอาเรื่องว่ะเอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ
แต่น้ำมันไม่มีแบตไม่มี
<laughs> จบเลย
น้ำมันมีหน่อยนึง
ผมได้จุดสามแปดใช้แล้ว เดี๋ยวจะเอาไว้ยิงคนไม่รู้ยิงตายเปล่า
ที่
น่าจะตาย
รถรถสีด้วยนะรถสีแดงด้วยนะ
แดง หลังจากที่ผมฟาร์มบังเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ให้แอดมินดึงไปหาปาร์ตี้ตัวเองครับทุกคน แล้วก็หาจุดสร้างบ้านจนได้ครับ พอหาจุดสร้างบ้านได้เรียบร้อย แล้วก็ไปฟาร์มโรงปูนต่อนะครับ เพราะบ้านผมนั้นอยู่ไม่ไกลจากโรงปูนเท่าไหร่ ฟาร์มกัน
เราไปหาของอย่าง
ใช่
เราต้องใช้เหล็กก่อนด้วยแหละ ประตูนี่เปิดได้เนี่ย นี่ที่เอาปูนชั้นยอด
เด็กคนนี้พี่ฟาร์มยังเนี่ย
ฟาร์มแล้ว รอรี
โอเค
lockpick ให้ lockpick มาเยอะจังวะ กะให้กะให้ฟาร์มไม่ต้องไปไหนเลยมั้ง สี่อัน โอ้โหนี่เฮ้ยมีรถอีกคันนึงว่ะพี่
บีเขา เขาทำคลิปนะบี เขาเฉียงหน่อย
เอ้ามีเครื่องด้วย
มีเครื่องด้วยเหรอ
มีเครื่องมีแบต นิดหน่อย ขับได้
กลับได้ใช่ไหม งั้นเรากลับคนละคันเลย
ตอนนี้ น้ำมันน้อย มีถังไหมแบ่งจากคันนู้นใส่คันนี้ ถังน้ำมันก็อยู่บ้านนี่ ปูนเต็มเลย อยู่ใต้โรงปูนอย่างเงี้ยดี
ใช่ พี่เป็นคนเปิดฝากระโปรงใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
เครื่องเช็คเครื่อง
เสื้อเอาไปด้วยดีกว่าเผื่อได้ใช้ เท้า
สมบูรณ์ทุกอย่างยกเว้นประตู กับประตูหลัง
<laughs>
เอ้าทำไมมันขับไม่ได้วะเนี่ย
แบต สตาร์ทไม่พอหรือเปล่า
ต้องเข็นก่อนนะ
ไม่พอสตาร์ทเอากระทะไปด้วยดีกว่า
อืม ยังไง
มันมีโรงเหล็กป่ะวะแถวเนี้ย คนน้อยไปฟาร์มได้
น้ำมันน้อยเฉยพี่
อ๋อน้ำมันน้อย
แบตเตอรี่พอได้อยู่
โอเค
เดี๋ยวไป กรอกจากคันนู้นมาใส่ โอ้โหปูน
เหล็กมันขาดเท่าไหร่นะพี่จำได้ปะ
ขาอันเดียว
อ๋อโอเค ไขควง
โอ้โหปูน
สมชื่อ โรงปูน
โรงปูนกองน้ำมันลืมเอาล็อกที่รถมาล็อกรถคันนี้วะล็อกล็อกได้เหรอก็เท่านั้นประตูไม่มี <laughs> นัดเดียวนัดเดียวก็เสียวได้เอาเอาโอ้โหอยู่ข้างหลังกูอุ้ยนั่นไง
อะไรพี่ พี่ใช้ปืนอะไรเนี่ย
ยู เอ็ม พี ยิง <laughs> ปืนพกลูกหมดมากันเพียบเลยทีนี้
ฟันอย่างเดียวตีอย่างเดียว ข้างบนมีพอมีเหล็กอยู่พี่ข้างบน
พี่เต็มตัวแล้วนะเด็กอืมยิงเหรอ
ใช่ จุดสี่จุดสี่ห้าเยอะที่ผมอะใช้ก๊อกอยู่
เยอะมากเอาตู้เย็นไปไงวะเนี่ย
มาโดนหนีบ ซอมบี้โดนหนีบ โดนประตูหนีบ <laughs> หาหนังยางไปทำดาบมาใช้ดีกว่า ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องโหปูนเยอะมากอะ ใกล้ปูนก็ดีสิครับ
เอายังพี่กลับก่อนไหม
ได้ได้
ค่อยมาใหม่ ไม่ต้องรู้
รถเราจอดอยู่ไหนนะพี่
อยู่ทางออกเลยพี่
เห็นละ
เออ พี่มีขวดป่ะ
กดอะไรพี่ กดน้ำ
ขวดน้ำขวดอะไรก็ได้
ไม่มีครับ
ซอมบี้ ต้องหาก่อน
เอา เหล็กรีแล้วเหรอเนี่ย
ดีแล้ว
ละตัวหนึ่ง
ซอมบี้โคตรเยอะเลย
ได้เยอะมาก
มีอะไรวะ
ตะปูก็เอา
บ้านบนนี่พี่ขึ้นยัง
หมดเลยพี่ขึ้นแล้วครับ โอ้เหล็กได้เยอะอยู่นะเต็มตัวเลยนะ
เป่า หาขวดน้ำก่อน
เฮ้ย
เจออยู่นะเมื่อกี้นี่อยู่ตรงไหนวะ
พี่จะทำอะไรเก็บเสียงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายน้ำมันพี่
มีแต่กระติกน้ำอ่ะได้ปะ อาจจะได้
ติดน้ำต้องใช้ไม่ใช่เหรอ
ฟ้าใหม่ เราอยู่ใกล้พี่เดี๋ยวเราค่อยมาเอาก็ได้ หรือยังไง
เอาไปเลยพี่
แม็กก๊อกสวย
เดี๋ยวมันหาย
เดี๋ยวผมเอาขวดน้ำนี่เติมเลยก็ได้ กระติกน้ำเนี่ย
ผมก็มีกระติกน้ำแต่ว่า
ถ่ายน้ำมัน
เอาเหล้าไอ้สัตว์
โอเค พี่ได้ละ
เททิ้ง <laughs>
ได้ละได้ละได้บ้านอยู่ไม่ไกล เติม นิดหน่อยพี่
ครับพี่กำลังเอาไป พี่ไปขับคันนู้นเลยก็ได้
โอเค โอ้โห ได้รถอีกคันโคตรดีอ่ะ คือเราต้องล้างปะเวลาเราจะเอาน้ำเนี่ย เติมน้ำเนี่ย
ติดทิ้งไปเลยพี่มันล้างไม่ได้
เอาว่ะ สองคัน ฟาร์มลงปูนได้รถมาคันหนึ่งครับทุกคน โคตรโชคดีเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปสร้างบ้านต่อครับ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ไม่มี ยังไม่มี
ซ้ายสุด
ยังไม่มี อันนี้พี่